Da da da.
โอ้ย วัดหน้า หน่อย
Da da.
เติมน้ำมาแล้ว โอเค เอาที่ gräs สิที่ gräs inte sten เอาที่ gräs เดินไปรอบๆรอบๆโอเค รอบๆโอเค มาดได้มาดได้
Ba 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 ba. Ba ba ba. Ba ba ba
ใช้แรงงานเด็กนะคะ
ba.
ใช้แรงงานเด็ก
Ba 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 ba.
เอด้าหันมาเต้ไม่เอา sten สิลูกที่เอา på gräs เอองั้นแหละ
Ba ba.
มาตรงนี้ตรงนี้ขอบขอบนี้ตรงเนี้ยตรงเนี้ยที่คันเต้นเนี่ยคันเต้นตรงนี้ยังไม่เปียกเลยมาคันเต้นตรงนี้ตรงนี้
Ooh.
ไหนทำดีๆจริงจังนะดู
Ba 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 ba. Ba ba ba.
ภาวินหาย
Ba ba ba.
เดินมาตรงนี้ด้วยเดินมาตรงนี้ ให้ครบให้ทั่วให้ทั่ว flytta หน่อยเดี๋ยวมา flytta ให้นิดนึงเอด้าเดินมาข้างหน้านิดนึงตรงนี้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 ยังไม่เปียกเลยตรงนี้ยังไม่เปียกเลย เออโอ้โหจริงจังจริงจังน่าดู
Ba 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 ba. Ba ba ba.
เอาฉีดเดี๋ยวเข้าบ้านเก็บรองเท้า
Han ska tvätta händerna.
จะทำไมอะไรเยอะแยะเหรอเอาโดนกางเกงแล้วโดนรองเท้าแล้วอยู่เอด้าอย่าฉีดที่ตัวเออพอแล้ว
Ni.
หมุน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 แบนแบนเดแบนเดเอาใส่ต้นไม้มาม่าหน่อยโอเคใส่ดอกไม้หน่อยดอกไม้หุบแล้วดึกแล้วเอ้ายกขึ้นเดี๋ยวมาใกล้ๆน้องหน่อยคือมาใกล้ๆน้องหน่อย
จะไม่ดู
พอแล้วพอบินไม่เล่นน้ำทำที่แกรสเสร็จขาใหญ่มาแล้วขาใหญ่โดนลูก
หนี
จะพุ่งป้าโอ
เขาลด้แล้วค่ะ
ไม่รถไม่พอรถอีก
เอด้าเปียกแล้วลูก
ไม่รถพ
ป้าหัว
เอกไปลดน้ำยาเขาหรือเปล่าต้นหลังบ้านอะฉีดน้ำยาไปอยู่นะเมื่อเช้าอะฉีดไม่ใช่น้ำยาฉีดน้ำแบบว่าน้ำยาล้างจาน
วิน ป๊าป๊า ของเขา
อืม
มันป๊าป๊า
นั่น
โอ้
เก็บพาวิน เอานมขึ้นมา
ป๊าป๊ามาทำ ป๊าป๊ามาทำ
ข้าวหกหมดเลย
ให้เก็บ
ข้าวหกหมดเลย ไม่ต้องเก็บอะเดี๋ยวโฟเกนมากิน อ่ะเอด้า อ่ะพี่พวินพุ้มป้ายหน่อย อ่ะเอด้าเอาที่ gräs ที่ gräs โอ้ย
ว้า
เดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้มไม่ เดี๋ยวล้ม เห็นไหมเปื้อนเห็นไหม
เอด้า
อ่ะพวินพุ้มไปให้น้อง น้องเอด้ามาตรงนี้ยังเนี่ย ตรงนี้เหลืองแล้วเนี่ยมาเดินมาตรงนี้
ป๊ามาทำข้าว
ป๊าป๊าทำไมทำข้าวหกข้าวเอด้าหกหมดเลย
ป๊าป๊า ไปเดอร์แมน
ป๊าป๊าทำข้าวหกหมดเลยไม่เป็นไร
ป๊าป๊า ให้จะดูป๊าป๊า
ป๊า
ไม่เป็นไร
ป๊าป๊า ป๊าป๊ามาแล้ว
พาวินจะไม่เล่นกับป๊าป๊าแล้วเพราะว่าป๊าป๊าดื้อ
ป๊าป๊าดื้อใช่ไหม
มาแล้วป๊าป๊าเอกอันนี้เลย
เออ อดกินเลย ดีนะอิ่มแล้วอ่ะ คนอะไรกินข้าวไข่เจียวอีกแล้ว
ไม่ต้องเกิด พาวินจะไม่เล่นกับป๊าป๊า
ป๊าป๊ามา
โน่นหัวมุมตรงนู้นด้วยน่ะหัวมุมตรงนั้นน่ะ
แล้ว
ข้างนอกอ่ะ
ป๊าป๊าจะ
เออด้านนอกอ่ะ มีไอ้ต้นผลไม้อยู่ เนี่ยโหล้มมาแล้วน่ะมันจะพังแล้วป่ะน่ะ
ป๊าป๊ามา ก็
ซ่อมเลยนะ อะไรน้องเอด้า
ป๊ามาจะ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรหล่นแล้วก็หล่นไม่เป็นไรค่ะหกแล้วก็หกไม่เป็นไรค่ะ
ผมก็มากินข้าว
อย่าโดนฉีดนะ
เดี๋ยวโฟเก้มากินค่ะ
ไม่รู้
ไปละไปละเดี๋ยวเสร็จแล้วไปนอนแล้วโอเค bye bye พาวินพุ้มป้าก่อน เดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้ม
อะไร
เปียกหมดแล้ว เช็ดอยู่นั่นแหละเป็นอะไร
มันเช็ดที่ป๊าป๊ากับน้องอีดะ
เดี๋ยวล้างเดี๋ยวเช็ดอยู่นั่นแหละฮะ ทีเวลาให้พอแล้วนั่นนั่นล้มล้ม
เช็ดให้หน่อย
พอไม่เล่นน้ำแล้วลูก
รอเถอะ
ทีเดียวซิสตาซิสตาเร็วจะไปนอนแล้ว โอเคไป bye bye พอละวุ่นวายแล้วไป bye bye